อ้าวสวัสดีปีใหม่สงกรานต์พี่น้อง ระยองเด้อวันนี้ ระยองครับหม่องเที่ยวเด้อครัวต้น ครัวต้นน้ำนะครับครัวต้นครัวต้นน้ำนะพี่น้อง ดูแล อยู่ระยองนะครับบ้านค่ายระยองนะครับ ทุกคน สุดแล้ว
คือภาค
บรรยากาศข้างนอกก็โอ้โอเคเลยพี่น้องนะ ร่มรื่นอยู่ต้นไม้หลายอยู่เนี่ย เป็นร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟพี่น้อง เนี่ย หม่องเที่ยวระยองเนี่ยสวนเป็นสวนนะเปิดว่าสวน เป็นท่านงท่าน้ำลูกอยู่เรือนก็จ่มบัดร้อนนะพ่อบอกพาไปเล่นน้ำแนวซั่นน่ะเอ้ยว่าพ่อพาไปแบบ เบิ่งจาก Facebook นี่ก็ว่าเอ้ยเป็นไปได้อยู่เนี่ย น้ำก็โอเคนะพี่น้องน้ำใส น้ำไหลน่าจะมาจากอ่างนะ จัดไปลูกบอกโดดเลยบอกนะ ลูกลงไปเลย อ๋อเนี่ย น้ำใสเลยแล่นไปเลย
มันก็ไม่ลึกมากหรอกมันเป็นทรายข้างล่าง
แต่มันก็ไม่ไหลมานะ
ฮะ นั่งลงไหม คนว่ายน้ำได้เขาเล่นได้แต่ต้องน้ำว่ายน้ำไม่ได้เล่นอย่างนั้นไม่ได้นะแล้วน้ำพัดไป
ลุกเลยพี่น้องนะ มีเงินใส่เข้าไปเอ้ยเนี่ยน้ำไหล ไปกับลูกกับหลานกันระวังให้ดีๆเลย
ถ้าทำมามันเป็นอย่างนี้ได้นะเนี่ย
ระวังดีๆน้ำมันไหลน้ำแห้งนะ บางเทื่อก็จะมี เจ้า
แต่ทรายอ่ะดีมากเลยนะ เดินขึ้นมา เดินมาดิ เดินมา
ลิงลิง พี่น้องก็คนเบิ่งก็หลายอยู่บ่ได้ถ่ายเขานะเขาก็เอาแต่เฉพาะเฮานี่แหละเนี่ยน้ำใสพี่น้อง น้ำไหล ไหลแห้งเย็นพร้อมพี่น้องเนี่ยบรรยากาศธรรมชาติได้เลย กอไผ่อื้อเลย <laughs> นี่ละ ถ้าใครบ่มีหม่องไปก็แนะนำเลยเนี่ยระยอง เบิ่งจาก Facebook นี่แหละ ครัวต้นน้ำเนี่ย บ้านค่ายพี่น้อง อ่ะลูกก็อยากลงเล่นน้ำล่ะโดดเพาะลงเล่นน้ำนะเนี่ย <laughs> บอกอยากลงแล้วอยากลงแล้วฮ้อนมาตันอ่ะ จัดไปได้ลูกไป โดดเลย น้ำใสได้เย็นนี่เจ้าหน้าที่เขาก็เบิ่งอยู่ดีดูแลอยู่ น้ำก็ประมาณบ่เลิกแข้งหรอกพี่น้องประมาณ หกห้าสิบเซนหกสิบเซนนี่แหละ เด็กๆเล่นได้นะพี่น้อง ผู้ใหญ่ก็เล่นดี <laughs> เล่นไป เนี่ย ที่จอดรถก็กว้างขวางอยู่จอดรถได้หลายอยู่ เนี่ย หม่องจอดรถกว้างขวางอยู่ของของน้ำก็บริการดีพี่น้องร้านกาแฟกาแฟก็มี สำหรับคลิปนี้แค่นี้พี่น้องนะฝากกดติดตามนะพี่น้องนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะพี่น้อง